ในกรณีของน้องไนซ์เนี่ยพมจะสามารถเข้ามาดูแลตรงนี้ได้ไหมเรื่องการเอาเด็กมาทำแบบนี้ด้วยหรืออะไรเงี้ย
ประเด็นแรกที่สำคัญก่อนนะครับต้องเรียนว่าในมิติของกระทรวงพมเองนะครับหน้าที่ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนั้นคือดูแลเด็กให้มีสวัสดิภาพแล้วก็ได้รับการคุ้มครองตามสิ่งที่เด็กควรจะได้รับนะครับที่ผ่านมาดังนั้นช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาผมได้ขอให้ทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนนั้นได้ไปพูดคุยนะครับกับครอบครัวเด็กรวมทั้งที่โรงเรียนด้วยนะครับก็ทราบมาว่าที่โรงเรียนนั้นน้องไนซ์เองก็เรียนอยู่ในผลการเรียนที่ใช้ได้นะครับเพื่อนๆเองนะครับก็มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนตามวัยอันควรนะครับมีการเล่นสนุกสนานแล้วก็ไม่ได้มีการพูดถึงกิจกรรมที่น้องไนซ์ทำเวลาที่อยู่ที่บ้านก็จะเป็นเหมือนเป็นการเล่นตามประสาเด็กคนหนึ่งนะครับเด็กประถมคนหนึ่งอายุแปดขวบ เมื่อมาพูดคุยกับที่บ้านนะครับคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะครับสอบถามถึงกิจกรรมสอบถามถึงการพัฒนาการการสอนต่างๆนะครับก็ได้ข้อสรุปว่าณตอนนี้น้องไนซ์ก็ได้รับการดูแลอย่างตามปกติที่เด็กคนหนึ่งพึงจะได้รับตามสิทธิที่ควรจะได้นะครับส่วนกรณีที่สังคมมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการหาประโยชน์นะครับจากเด็กหรือไม่อย่างไรนั้นทางกระทรวงพมคงต้องรอให้การสอบสวนนะครับของทางเจ้าหน้าที่ได้ข้อสรุปสำเร็จชัดเจนเสียก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มีเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้ว่าถือเป็นการละเมิดสิทธิ์หรือไม่อย่างไรเพราะว่าณตอนนี้อย่างที่ได้เรียนเมื่อสักครู่นะครับน้องไนซ์ได้รับการดูแลตามตามสมควรของสิทธิ์ที่เด็กพึงจะได้รับนะครับ
หมายถึงว่าการเรียนการสอนของน้องไนท์เนี่ยคือเรียนตามเหมือนเด็กปกติเลย
เรียนตามปกติผลการเรียนนะครับก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีสัญญาณของการความเครียดหรือว่าแรงกดดันอะไรนะครับตามที่เวลาพูดคุยกับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่โรงเรียนหรือแม้แต่ตอนที่อยู่กับที่บ้านการพูดคุยแต่ละอย่างนั้นน้องไนซ์ก็ที่เจ้าหน้าที่รายงานมานะครับก็จะเป็นคนพูดเองนะครับไม่ได้มีการบอกว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่ได้มีการชี้นำ
อ๋อพ่อแม่เขาไม่ได้เขียนเอ่อตัวสคริปต์หรือว่าอะไรให้ให้น้องอ่าน
ไม่ใช่เพราะเพราะเป็นการเข้าไปแล้วก็ไปพูดคุยกับครอบครัวนะครับ
ที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอสรุปก่อนว่าจะเข้าข่ายเป็นการหาประโยชน์จากเด็กไหมอะไรเงี้ยอันนี้คือเราจะเข้าไปตรวจสอบยังไงหรือว่า
อันนี้อย่างที่เรียนเบื้องต้นว่าทางกระทรวงเรานั้นเนี่ยเราไม่ได้สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่าเป็นการหาผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรเพราะว่าบริบทตามหน้าที่ที่เราทำได้ก็คือดูแลความปลอดภัยและการพัฒนาการของเด็กว่าสิทธิ์ที่เด็กพึงจะได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ มีที่อยู่อาศัยการพัฒนาการทางสมองและร่างกายที่ถูกต้องนะครับการศึกษานะครับสิทธิ์ต่างๆนั้น ซี อาร์ ซี ที่เราเป็นส่วนที่สัญญานั้นเนี่ยน้องไนซ์ได้รับตามที่น้องไนซ์ควรจะได้หรือไม่ซึ่งก็ ปรากฏว่าณตอนนี้นะครับที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบยังได้รับข้อมูลที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับ
พร้อมได้อ่าให้เจ้าหน้าที่พูดคุยกับพ่อแม่ไหมคะว่าในลักษณะนี้ค่ะมันมันกลายเป็นหลายคนตั้งข้อสังเกตแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ตัวน้องเองอะค่ะ
ก็ณตอนนี้อย่างที่เรียนนะครับ ตัวน้องยังไม่ได้รู้สึกว่ามีความเครียดนะครับหรือว่ามีแรงกดดันใดๆนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าพอสถานการณ์พัฒนาปานไปเรื่อยๆนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ข้อแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์สรส นะครับศูนย์ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนที่กระทรวงพมเรามีหรือแม้แต่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ฮอตไลน์นะครับถ้าหากว่ารู้สึกมีแรงกดดันหรืออย่างไรก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เราได้และถ้าหากว่าเหตุการณ์ผ่านไปมีอะไรการพัฒนาการขึ้นก็อาจจะไปพูดคุยกันได้อีกนะครับ
เหมือนตอนนี้หลายคนเรียกร้องว่า พ่อแม่อาจจะเป็นคนที่หาผลประโยชน์จากน้องส่วนพมได้เข้าไปดูแลในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับน้องค่ะเราสามารถเข้าไป ดูแล
อย่างที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับจากการที่ไปพูดคุยกับครอบครัวนะครับก็นั่งกันทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวน้องก็ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติตามที่คือที่ไปเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่คนหรือสองคนนะครับเรามีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนะครับนักจิตวิทยาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเด็กไปก็พูดคุยกันอยู่หลายคนนะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปมาตามที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ
ท่านถามนิดนึงค่ะเกณฑ์ที่พมจะตีว่าเป็นการหากินกับเด็กเนี่ยมันมีเกณฑ์อะไรบ้างคะ
เราเราพมไม่ได้เป็นคนตัดสินว่าเป็นการหากินกับผู้เยาว์หรือไม่นะครับอย่างที่ผมได้กล่าวเบื้องต้นว่าพมเรารับผิดชอบเรื่องสวัสดิภาพของเด็กส่วนการถ้าหากว่ามีการกล่าวหาว่าเป็นการเอาหาผลประโยชน์จากเด็กหรือไม่อย่างไรนั้นคงจะต้องเป็นหน้าที่ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยได้ข้อสรุปมาเสียก่อนแล้วเราก็จะดำเนินการตามข้อสรุปเหล่านั้นนะครับพมเราไม่สามารถเราไม่มีอำนาจในการที่จะไปสืบสวนสอบสวนในประเด็นดังกล่าวนะครับ
เอ่ออีกอีกนิดไอ้เรื่องเรื่องเอ่อตอนนี้มาตรการที่ที่เปิดผับตีสี่ได้เริ่มใช้แล้วถูกไหมครับทีนี้
ถูกต้องครับ
มันมีความกังวลว่าแล้วถ้าสมมติว่าเยาวชนเข้าไป ใช้ อันเนี้ยคือคือคือบางที่อาจจะไม่ได้ตรวจสอบแบบเป๊ะขนาดนั้นนะฮะนึกออกไหมทีนี้ถ้าถ้าถ้ามันเกิดเคสอย่างนี้ขึ้นมาตรงนี้พมจะดูเรื่องนี้ยังไง
ครับที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นหลายกรณีแล้วนะครับที่ มีเยาวชนต่ำกว่าอายุสิบแปดนะครับที่เข้าไปใช้สถานบริการต่างๆนะครับล่าสุดก็เพิ่งมีกรณีที่เกิดขึ้นไปทุกคนทราบกันดีดังนั้นคงต้องขอวิงวอนนะครับฝากไปยังผู้ประกอบการว่ากำไรหรือว่าเงินรายได้นั้นทุกคนอยากได้แน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้แต่การที่จะได้รายได้โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบนะครับที่มีต่อเยาวชนนะครับหลับหูหลับตาได้เงินมา อย่างนั้นเขาเรียกว่าเงินบาปนะครับต้องเรียกว่าถ้าเอาคนที่ไม่อยู่ในในเกณฑ์ที่จะเข้าได้แล้วพอเกิดปัญหาขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นคดีความกันขึ้นมาอาจจะนำไปสู่การปิดกิจการของสถานบริการท่านได้ก็ขอความกรุณานะครับกวดขันแล้วก็ตรวจเช็คนะครับ ไอ ดี ของผู้ที่จะเข้าในสถานบริการส่วนในกรณีที่ใช้บัตรประชาชนปลอมหรือ ไอ ดี ปลอมต่างๆนะครับก็คงต้องขอให้ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ที่มีหน้าที่ตรวจ ไอ ดี ต่างๆนั้นให้ความรอบคอบนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้ช่วงปีใหม่นะครับคนกำลังผู้คนกำลังเที่ยวแน่นอนทุกคนอยากได้รายได้แต่การจะได้รายได้มานะครับก็คงขอให้คำนึงถึงเอ่อเรียกว่าโครงสร้างของสังคมด้วยว่ามันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่ผ่านมานะครับ
อย่างวันนี้เดี๋ยวพมจะมีอะไรที่จะเสนอเข้าครมหรือว่าอย่างเรื่องทางเท้าที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ตอนนี้มีความคืบหน้า
ครับขอเนี่ยเป็นสองประเด็นนะครับในวันนี้เนี่ยทางกระทรวงพมเราได้เสนอแพ็กเกจของขวัญปีใหม่ที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยให้กับทางสำนักเลขาของครม.เรียบร้อยแล้วซึ่งทางฝ่ายเลขาครม.ก็จะรวบรวมของทุกกระทรวงแล้วก็นำเสนอกับพี่น้องประชาชนนะครับในสิ่งที่กระทรวงพมนำเสนอนั้นเนี่ยมีอยู่สี่ประเด็นนะครับที่เป็นสิ่งที่เราจะเร่งทำให้กับพี่น้องประชาชนช่วงปีใหม่นะครับประเด็นแรกก็จะเป็นที่เคยกล่าวไปแล้วเกี่ยวกับการที่สถานธนานุเคราะห์นะครับหรือโรงรับจำนำนั้นจะตัดดอกเบี้ยนะครับเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีดอกเบี้ยนะครับให้กับผู้ที่จำนำไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับตั้งแต่เดือนมกรานะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์สองเดือนนะครับซึ่งคิดว่าพี่น้องประชาชนนับหมื่นชีวิตนะครับก็จะได้ประโยชน์จากอันนี้ประเด็นที่สองจะเป็นเกี่ยวกับการปรับสภาพที่อยู่อาศัยเพื่อคนสูงวัยและคนพิการนะครับเราตั้งงบประมาณเอาไว้เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสน หลังคาเรือนนะครับแล้วก็จะทำให้คนสูงอายุและคนพิการนั้นนะครับมีที่อยู่อาศัยที่พักอาศัยที่ตอบรับกับความต้องการของตนเองมากขึ้นนะครับผมคิดว่าคนที่จะได้ประโยชน์ก็ไม่ต่ำกว่าสาม สองถึงสามแสนคนรวมถึงการโครงการบริบาลและก็คุ้มครองผู้สูงอายุนะครับที่เราจะทำเป็นโครงการนำร่องทั้งหมดใน สิบเจ็ด พื้นที่ สิบสอง จังหวัดนะครับทั้งเหนือกลางอีสานใต้ในการที่จะจ้างนะครับแล้วก็ไปฝึกคนที่จะดูแลผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เป็นการจ้างงานคนในพื้นที่นะครับก็จะเป็นเหมือนยิงนกยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวคือเป็นการจ้างงานในพื้นที่ด้วยและก็ได้ดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่ด้วยแล้วก็ส่วนสุดท้ายที่เป็นของขวัญก็คือการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับเพื่อการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับเรื่องการฝึกกลุ่มฝีมือนะครับมีเงินกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพของกลุ่มแรงงานกลุ่มคนพิการต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่ที่พมจะมอบให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนที่เมื่อสักครู่ถามเกี่ยวกับเรื่องทางลาดต่างๆนั้นนะครับทางพมเองต้องขอฝากครับไปยังทุกๆหน่วยงานนะครับว่ามาถึงวันนี้ประเทศไทยของเราทุกๆหน่วยงานนั้นมีกติกาอยู่ครับว่าสิ่งก่อสร้างสถานที่ราชการต่างๆนั้นควรจะมี สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการอย่างไรเช่นทางลาดนะครับห้องน้ำคนพิการนะครับรวมไปถึงที่เป็นตะปุ่มตะป่ำสำหรับคนตาบอดนะครับแต่ว่ามาถึงวันนี้หลายหน่วยงานนะครับอันนี้ต้องเรียนว่ารวมทั้งกระทรวงพมเองอาจจะละเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้กวดขันเท่าที่ควรทางกระทรวงพมเราก็จะขอนำเรื่องนี้เข้าสู่ครม.เพื่อให้เป็นมติครม.ออกมาย้ำนะครับให้ทุกหน่วยงานนั้นปฏิบัติตามระเบียบแล้วก็กติกาที่แต่ละหน่วยงานมีเพราะอย่างเช่นกระทรวงพมนะครับกระทรวงพมก็มีกติกานี้เช่นกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเมื่อเช้านี้ผมก็ได้กำชับทางท่านปลัดกระทรวงว่าภายในหนึ่งปีจากนี้ไปทุกหน่วยงานของกระทรวงพมนะครับศูนย์สถานบ้านนิคมจะต้องปรับปรุงนะครับให้มีมาตรการแล้วก็รองรับ Universal Design ให้กับทุกๆพื้นที่นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ